สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนพลอยภูมินะครับ จะพาทุกท่านไปชมซุ้มเสาวรสหรืออุโมงค์เสาวรส อุโมงค์เสาวรสของบ้านสวนพลอยภูมิจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามผมมาได้เลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือซุ้มไม้ไผ่นะครับ ทำจากไม้ไผ่ในสวนเรา วิธีการทำซุ้มก็ ขุด หลุมสองฝั่งนะครับ แล้วก็ฝังไม้ไผ่ขึ้นไป ฝังไม้ไผ่ลงนะครับ แล้วก็เราก็โน้มปลายกิ่ง ไผ่ทั้งสองต้นเข้าหากันนะครับ ทำอย่างนี้เป็นคู่ๆกันไปนะครับ ครับ ก็จะได้ซุ้มแบบนี้ครับ ที่ซุ้มส่วนหนึ่งนะครับยังไม่ปลูกอะไรขึ้นที่ซุ้ม แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเราก็ปลูกเสาวรสนะครับ ปลูกมาประมาณเจ็ดเดือน เจ็ดแปดเดือนแล้วนะครับ ดูเสาวรสของเรานะครับ ครับ มีลูกให้เห็นแล้วนะครับ ครับเป็นเสาวรสนะครับ อ่าต้นนี้ลูกเยอะแล้วนะครับ ถือว่าเป็นชุดแรกนะครับ ชุดแรกยังไม่ดกเท่าไหร่ ครับ ข้างหน้านะครับ เราทำเป็นซุ้มพักผ่อนนะครับ นั่งพักผ่อนได้ เป็นซุ้มบังแดดได้นะครับ อันนี้ฝั่งนี้ก็เยอะเลยนะครับ เริ่มเป็นลูกเยอะแล้วนะครับ ครับ อันนี้ลูกกำลังโตนะครับ ลูกกำลังโตผิวสวย ยังไม่สุกนะครับ อีกสักครู่ก่อนนะครับ น่าจะ อีกสักประมาณสักสองสัปดาห์ นะครับ น่าจะ ทานได้ ครับ ท่านผู้ชมอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าหากว่ามีไม้ไผ่นะครับ สามารถที่จะมาทำซุ้มแบบนี้ได้นะครับ เราจะปลูกอะไรก็ได้ จะปลูกเสาวรสหรือว่าจะปลูกไม้เถาได้ทั้งนั้นนะครับ อุโมงค์เสาวรสหรือซุ้มเสาวรสของเราทำด้วยไม้ไผ่นะครับ ทั้งสองฝั่ง โดยการฝังไม้ไผ่ ซ้ายและขวาแล้วก็โน้มปลายไม้ไผ่เข้าหากันนะครับ ทำเป็นระยะระยะระยะทั้งสองฝั่ง หลังจากนั้นก็เอาไม้ไผ่ อาจจะผ่าครึ่งก็ได้ถ้าหากว่าลำใหญ่ก็ผ่าครึ่งถ้าหากว่าลำไม่ใหญ่ก็ใช้ลำเล็กๆก็มัดยึดแนวขวางนะครับ เราก็ปลูกเสาวรสขึ้นสองฝั่ง นะครับ เมื่อต้นเสาวรสขึ้นซุ้มหรือขึ้นอุโมงค์ไม้ไผ่ของเราแล้วนะครับเราก็จะได้ซุ้มสวยๆไว้นั่งพักผ่อนนอกจากนั้นก็อยากจะ ทานเสาวรสก็มีเสาวรสให้ทานบางทีนั่งอยู่ดีๆเสาวรสก็ร่วงลงมาเป็นผลไม้จากสวรรค์นะครับเราก็ได้กินเสาวรสที่อร่อยอร่อยและได้บรรยากาศ มากๆนะครับมีความสุขมากๆนะครับเสาวรสของเรากำลังออกลูกนะครับกำลังให้ลูก ลูกกำลังดกนะครับลูกกำลังออกมา นี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับของ เสาวรสนะครับที่เห็นอ่าดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ลูกกำลังสวยนะครับลูกกำลังสวย ครับ ครับสวยงามมากนะครับ เช้าๆก็จะมาดื่มกาแฟอยู่ที่ซุ้มนี้นะครับ แล้วก็ทานเสาวรสไปด้วยนะครับเย็นๆก็เช่นเดียวกันนะครับ